เป็นอะไรมากไหมขอเอมดูหน่อยสิ
นี่มือสกปรกหรือเปล่าเดี๋ยวแผลตะกี้ติดเชื้อ
แม่ครับ
ซุ่มซ่ามทำคนอื่นบาดเจ็บที่ยังไม่ระวังอีก โอ้ยลูก
คุณแม่ครับ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับแล้วเอมเขาก็มายืนอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนทำนะครับ
โอ้ยไหนแม่ดูหน่อยสิลูกแผลเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
แม่ครับ แผลเล็กแค่นี้เอง
เล็กเลิกอะไรกันล่ะเนี่ยเลือดออกด้วยอะลูกโอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะนะเดี๋ยวแม่ทำแผลให้นะลูก ไปลูกไปไปทำแผลกันเร็ว
เอม รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ อย่าไปไหนนะ
ไปเร็วลูกตะกี้ไปทำแผลคุณไปเร็วเอายาทำแผลให้ลูกเร็ว
แม่ครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เลือดออกด้วยลูก ไหนแม่ดูหน่อยสิลูกแผลเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
แม่ครับ แผลเล็กแค่นี้เอง
เล็กเลิกอะไรกันล่ะเนี่ยเลือดออกด้วยอะลูกโอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะนะ
แม่จ๋า แม่อยู่ที่ไหน วินคิดถึงแม่ แม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหนอะกลับมาหาวินนะ
แม่ครับ แม่อยู่ที่ไหนอะ เมื่อไหร่แม่จะกลับมาหาวิน วินคิดถึงแม่นะครับ
ทวิน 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 เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
คุณย่า
ย่าดูสิ เดี๋ยวย่าจะทำแผลให้นะลูก ทวิน
ถ้าไม่มีย่า ก็คงไม่มีใครห่วงผมอีกแล้ว ในชีวิตผม มีแต่คุณย่า มีแต่พ่อ ที่ต้องการผม
วิน พอแล้วลูก
ถ้าไม่มีย่าไม่มีพ่อก็ไม่มีใครต้องการผมอีก แม้แต่แม่ แม่แท้ๆของผม ยังทิ้งผมไป
วิน ไม่เอานะลูกวินพอแล้วลูกพอแล้ว ฟังย่านะลูกฟังย่าดีๆนะ อย่าไปคิดถึงมัน จำไว้นะลูก มันไม่ได้รักลูก มันทิ้งลูก
ผมไม่มีวันลืม มีแต่คุณย่า แล้วก็พ่อ ที่รักผม
วินจำไว้นะลูก ว่าวิน สำคัญที่สุดในชีวิตของย่า
สายเปลแม่ แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะ